สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยครับ มาครับ วันนี้ผมจะพา เอฟ ซี เราพาพี่น้องเรามาดูนะฮะ มาดูรถครับกำลังจะประมูลกันวันนี้นะฮะ จะประมูลกันวันนี้ครับนะเนี่ยนะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่คันนี้นะครับ กับพวกคุรุภัณฑ์เยอะแยะมากมาย แต่คุรุภัณฑ์ผมไม่ถนัด ผมจะดูเฉพาะรถจะประมูลเฉพาะรถนะครับ อ่า ผมมาดูรอบนึงแล้วนะ ผมว่ามันสวยอะผมว่ามันแห้งนะครับ ดูฟังเสียง แตงโมชัดๆ แม่เป็นไง
รถสวยมาก
ฮะ สวยมากใช่ไหม
จะพยายามเอาไปฝาก เอฟ ซี
นี่แฟน
อันไหนสวยๆเราต้องเอาให้ เอฟ ซี
แฟนผมบอก
ภายในอย่างสวย
แฟนผมบอกแล้วครับ รถสวยมากครับ เห็นไหม ดูครับ ดูนะ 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 ดูภายในครับ
ดูนี่ ดูนี่
ดูครับ
แบบ
ดู
สดมาก อันนี้เหมือนกัน
สดสุดๆครับ นี่ อ่า คือวันนี้ประมูลนะฮะ วันนี้ประมูลอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ โอ้ แม่เครื่องสวยมากอะ ดูดิ เครื่องสวยสุดๆเลย
ใช่ แห้งกิ๊ก
เครื่องแห้งๆ ดูดิ แบตเตอรี่ด้วย ดู ดูแต่ละคันนะฮะ
เนี่ยดูดิ ยังใหม่ๆอยู่เลยเนี่ย
ดู
เนี่ยคอยัง
แห้ง แห้งกิ๊กเลยอะเครื่องรถอะ
อันนี้มีนิดหน่อย
เออ มีรอยทำปิดหม้อน้ำไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวเราดูภายนอกก่อน ดูแต่ละคันดิครับ รถตู้เป็นไงแม่ รถตู้ก็สวยนะ
รถตู้ก็โอเค เพราะว่ามันจอดในร่มไง
ตัว เอ๊ะ ตัวนี้น่าจะเครื่อง ห้า แอล นะแม่นะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ พา เอฟ ซี เราดูไป เดี๋ยวดูรถตู้นะ นี่ครับเขากำลังคุยกันเรื่อง นี่ครับ ดูภายใน อู้ รถตู้ภายในสวยนะ ปกติเป็นเครื่อง ห้า แอล ตัวนี้ อ่ะ ใช่จริงๆด้วยครับ เครื่อง ห้า แอล นะ อ่ะ ผมจะพยายามเอาไปฝาก เอฟ ซี เราให้ได้ มาดูข้างในครับ สวยนะแม่ เออ ภายในก็สวยอ่ะ มีม่านมีอะไรครบ
รถจอดในร่ม
ดูคอนโซลดิ คอนโซลโลโก้โตโยต้ายังอยู่เลยตัวนี้ ดูดิ
รถ รถจอดในร่มมันเลยสวย
รถจอดในร่มมันสวยนะแม่เนาะ อ่ะ เอาอย่างนี้ครับ เนี่ย นี่คือการดูเบื้องต้นนะครับ พาเราดูเบื้องต้นนะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาดู เรามาดูเจาะลึกอีก เจาะมาดูเจาะ เจาะลึก เจาะลึกอีกคัน อีกครั้งหนึ่งนะฮะ อ๋อ รถตู้หลังคามี มีผุนะครับ หลังคามีผุหน่อยนะฮะ รถตู้นะ หลังคามี เหมือนกับเคยจอดตากแดดนี่ครับ สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่เจ็ดจังหวัดขอนแก่นนะครับ เอา เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเอ่อ ส่งทีมงานขึ้นไปประมูลก่อนนะครับแล้วเราได้คันไหนบ้างเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังขอเวลาแป๊บหนึ่ง จะพยายามเอาให้ได้เลยต้องเอาไปฝาก เอฟ ซี เราฝากพี่น้องเราให้ได้นะครับรถเนี้ย จะได้กี่คันแต่ ผมไม่ให้หลุดมือผมแน่นอนผมจะพยายามเอาให้ได้อ่ะเดี๋ยวครับขึ้นไปมูลไปประมูลแป๊บเดียวครับผม เอ๊มาแล้วครับป๋าเราได้กี่คัน
วันนี้ได้สามคันครับ
สามคันคันไหนบ้างครับ
คือคันรถตู้หนึ่งแล้วก็แคปที่ไม่ใช่มี
ที่ที่ไม่มีหลังคาเอาคันหลังคาทำไมป๋าไม่เอาครับ
ที่ไม่มีหลังคา รถมันไม่ค่อยสวยครับ อาจจะมีตำหนิอาจจะโดนมา
ไม่สวย นี
เราอยาก่คัดของดีๆให้ลูกค้าครับ
นี่เป็นไงครับนี่ครับก็คือนี่คือฝ่ายประมูลของผมที่ผมเล่าให้ฟังทุกคลิปนะ สรุป เราได้สามคันใช่ไหมป๋า
ถูกต้องครับ
อ่ะ ป๋าไปเอาเอกสารไปเอาบัตรอะไรมาหรือยังเหลือเหลือแก้ไขใช่ไหม
เหลือเหลือแก้ไขครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมไปแก้ไขเอกสารก่อนครับ
อ่ะ อ่ะโอเคเดี๋ยวให้ป๋าเดี๋ยวผมพาพา เอฟ ซี พาพี่น้องเราดู
ครับ
สรุปก็คือเราได้สามคันนะ ได้แล้วสามคันนะครับนี่คันนี้คันที่หนึ่งนะฮะ คันนี้คันที่หนึ่งครับ คันนี้คันที่หนึ่งนะฮะ แล้วก็ คันนี้คันที่สองนะฮะ คันที่สองนะครับนี่กำลังคุยกันคนหนึ่งว่าคว่ำคนหนึ่งว่าไม่คว่ำอยู่เนี่ย เออนะฮะเอามาดูเหตุผลที่ผมไม่เอาคันนี้นะ เอฟ ซี เราพี่น้องเรา อ่ะดูนะฮะ นี่ครับ ดูนะครับ เนี่ย ผมว่า ไม่ใช่แค่ชนต่อครับอ่ามาต่อมาต่อเมื่อกี้โทรศัพท์เข้าอ่าดูครับ นี่นะนะฮะ เอ่อน่าจะค่อนข้างที่จะหนักนะครับ แต่ก็คือสรุปแล้วก็คือแต่กระบะหลังสวย บางนะครับตรงใส่ไม่เป็นไรแม่สรุปเป็นไงได้กี่คัน
สามคัน
ร้อนสามคันบอกแล้วว่าจะไม่ปล่อย
ไม่ปล่อยเพราะว่าเขาก็ไม่ปล่อยแต่ก็ก็สู้กันแรงนิดหน่อยรอบนี้
อ๋อรอบนี้ราคาจะแรงหน่อยแต่สำหรับเราก็ไปขาย เอฟ ซี ถูกอยู่ดีเพราะว่าเราสู้เอาหน้า
เหมือนเดิม
<laughs> แฟนผมหัวเราะแล้วครับเราสู้เอาหน้าครับเอาดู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 นะ ดูความบางนะฮะ ดูความบาง ดูครับ ความบางของรถแต่ละคันนะ ค่อนข้างที่จะดูดีเลยอะนะฮะก็พวกเนี้ยมันในลักษณะว่าอาบน้ำแล้วขายได้เลยสตาร์ทเครื่องไล่ระบบอาบน้ำขายอาบน้ำขายก็คือ ล้างทำความสะอาดก็ขายได้เลยไม่ต้องไปทำอะไรอีกในความคิดผมจะเป็นแบบนั้นเหตุผลที่ผมเอานะ เอาดูครับ เนี่ย ทำความสะอาดหน่อยจบเลยนะฮะ ผมขายราคาไม่แพงอยู่แล้วครับเดี๋ยวเอ่อ น่าจะเป็นคอมไอคอนเทนต์ต่อไปนะครับดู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 ภายในครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่ต้องการไมตี้ดูดูหลังคานะครับ สวยจริง ผมบอกเลย สวยจริงครับดู
เขาจอดในร่มเลยสวย
เขาจอดในร่มเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นโรงจอดรถแบบเนี้ยมันก็เลย
แล้วก็มันเป็นรุ่นโป่งด้วยนะ
รถค่อนข้างอะไรนะ
รุ่นโป่ง
รุ่นโป่ง
เขาเรียกรุ่นโป่ง
<laughs> เขาเรียกรุ่นโป่ง
ภาษาบ้านเราเรียก
ฝรั่งรถบ้านเราเรียกรุ่นโป่งใช่ไหมแม่ อืม อ่ะแม่ไล่ไล่หมุนกระจกขึ้นแล้วล็อกรถเลยนะ เดี๋ยวจะกลับแล้วนะนี่นี่นี่ครับสรุปก็คือเราได้สามคัน ได้แบบตื่นเต้นตื่นเต้นแต่คันนั้นผมปล่อย ผมปล่อยตรงราคาที่แบบ ผมสู้ไม่แพงอ่ะ คันนั้นผมซื้อผมเออ <laughs> ผมซื้อสัต <laughs> ตกเล่าเลยพี่น้องผมสู้ไปในราคาแค่ห้าหมื่นกว่าบาทแล้วผมก็ปล่อยนะครับ ผมเลยมาคิดว่าเอาสามคันนี้ดีกว่าเนาะแม่เนาะ
เอานิดๆหน่อยๆ
เอาสามคันนี้กลับบ้านเราดีกว่าให้ เอฟ ซี เราดีกว่าเนาะแม่เนาะ
อืม
อ่าวันนี้มากับแฟนผมครับ รถเพชรบูรณ์นะฮะรถเพชรบูรณ์รอสักนิดนะครับ เอฟ ซี เราพี่น้องเรานะครับ
ของเพิ่งถึงไม่มีเวลาเลย
ของพุ่งตอนตอนนี้รถมันออกเยอะ
มันจะปิดงบประมาณไง
จะปิดงบประมาณแล้วนะฮะรถออกเยอะก็คือต้องรอสักช่วงหนึ่งผมกำลังวิ่งประมูลแล้วก็เดี๋ยวอีกช่วงหนึ่งผมจะพามา พามาจัดการในหลายๆลักษณะเลยนะฮะแต่ตอนนี้ขอวิ่งเก็บรถเข้าร้านก่อนแล้วมันจะมีช่วงที่ผมลงกระหน่ำกระหน่ำกระหน่ำขายนี่แหละนะฮะแต่สำหรับ เอฟ ซี เราพี่น้องเราที่สะดวกมาดูที่ร้าน มาดูที่ร้านได้เลยมาดูรถที่ร้านได้เลยนะครับมาดูได้เลย
จะได้เปรียบจะได้เปรียบไม่ต้องรอ
จะได้เปรียบนะครับไม่ต้องรอจะได้ไม่ต้องถามผมว่ามีคันไหนมั่งอะไรยังไงมันจะได้ไม่ต้องถามกันนะครับมาดูที่ร้านเลยรถตู้คันนี้ค่อนข้างที่จะสวยนะ แห้งเดิมนะแห้งเดิมนะ
วันอาทิตย์นะ
ดู
เพราะว่าพรุ่งนี้มีงาน
พรุ่งนี้ผมจะไปยโสนะครับไปซื้อรถรถคันนี้เพิ่งจอดสองปีแล้ว ทะเบียนขาดหกสี่นะครับพฤศจิกาหกสี่ แสดงว่ายังขับได้วิ่งได้อยู่ปกติ นะฮะอ่ะโอเค นี่ประมาณนี้อ๋อเดี๋ยวผมคุยเจ้าหน้าที่ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับอ่าเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วป๋าแกะเอกสารเรียบร้อยเบิร์แล้วบ่
เรียบร้อยแล้วครับผม
เรียบร้อยแล้ววันนี้ก็คือ
เดี๋ยวนี้แอร์กับถูก
สรุปตามที่ป๋าเมืองรถสามคันนี้อยู่เปอร์เซ็นต์สูงแม่นบ่
ถูกครับ
สูงแล้วก็ไอ้ลูกเอ่อเขาบอกว่าก่อนก่อนที่จะจอดเนี่ยขับมาจอดทุกคัน
ขับมาจอดทุกคันครับ แต่รถจอดนานนิดนึงแต่จอดในที่ร่ม
นี่ครับ รถ อ่าจอดในที่ร่มมันก็เลยยังโอเคอยู่นะฮะ
สีมันยังสดอยู่
ยังสดอยู่ล้างออกจะสวยนะป๋าเนาะ
ครับ
นี่ครับป๋าผมก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ชื่อนี้มีแต่คำว่าถูกอยู่แล้วล่ะคันนี้เราไม่ได้นะไม่ได้นะ ไอ ดี ไลน์ผมนะผมเปลี่ยน ไอ ดี ไลน์แล้วนะครับพอดีไลน์ตัวเดิมมันเพิ่มเพิ่มไม่ได้อะ ไอ ดี ไลน์ผมเปลี่ยนเป็นตัว V ตัว U ตัว T ที่อ่านว่าวุฒอะนะฮะ สองเก้าสามหนึ่งนะครับวุฒสองเก้าสามหนึ่งนะครับอ่ะทักมาจะขึ้นวุฒิชัยอะไหล่ยนต์เลยก็เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันอย่าลืมเล่าให้พี่น้องเราฟังว่ามีรถถูกอยู่ที่นี่นะครับขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับ